ดาวเหนือเพียงดวงเดียว สามารถบอกทางเรือทุกลำบนโลกได้ สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี กลับมาพบกันเช่นเคยกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับในวันที่ 18 ตุลาคม 2022 เรามาดูพฤติกรรมของราคาทองคำเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับราคาทองคำได้มีการสวิงตัวขึ้นไปที่บริเวณโซนของกรอบแนวต้านที่โค้ชได้ให้ไว้นะครับ และปัจจุบันราคาได้กลับตัวลงมาที่ 1,652 หากท่านใดเปิดสถานะ sell ที่ตามแนวต้านที่โค้ชได้แนะนำไปนะครับ ก็สามารถมีกำไรทุกท่านแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ของวันนี้และแผนการเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ไปด้วยกันได้เลยครับ บทวิเคราะห์ของวันนี้โค้ชจะเริ่มจากการวิเคราะห์ใน Time Frame ใหญ่ที่ Time Frame H4 ใน Time Frame H4 นะครับราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาลง ปัจจุบันราคาได้มีการสวิงตัวอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางของ กรอบเทรนขาลงนะครับ ประกอบกับสัญญาณ MACD อยู่ใกล้ๆกับเส้นศูนย์ ลักษณะเช่นนี้นะครับ ราคามีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวในทิศทางของ sideway ในกรอบเทรนของขาลง เพื่อความชัดเจนในกรอบโซนและแผนการเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันใน Time Frame ย่อยครับ ใน Time Frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์กันใน Time Frame ของ H1 นะครับ ใน Time Frame H1 ราคามีการเคลื่อนไหวในลักษณะของ sideway นะครับที่อยู่ในกรอบเทรนของขาลงใน Time Frame ใหญ่ ลักษณะเช่นนี้นะครับ ให้เราสังเกตจุดบริเวณโซนแนวต้านที่โค้ชได้ให้ไว้เมื่อวานนะครับ ถ้าหากราคาไม่สามารถที่จะมายืนเหนือกรอบแนวต้านตรงนี้ได้ ราคามีโอกาสที่จะ ลงไปตามกรอบเทรนของขาลงนะครับ ฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะต้องโฟกัสในจุดโซนที่ว่าราคามีโอกาสที่จะลงต่อได้หรือไม่ และเราจะเทรดในสถานะ sell เป็นหลักนะครับ หากราคาไม่สามารถที่จะยืนทะลุกรอบแนวต้านได้ เดี๋ยวเรามาดูกรอบโซนนะครับที่จะใช้ในการเปิดสถานะโค้ชจะให้ไว้ดังนี้ ในกรอบโซนการ sell นะครับโค้ชจะให้ไว้ที่แนวต้านแรก 1,660 แนวต้านต่อมา 1,672 และให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,676 สำหรับแนวรับนะครับหรือจุด TP โค้ชจะให้ไว้ที่แนวรับแรก 1,635 แนวรับต่อมา 1,626 และให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,621 ในการเปิดสถานะนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยเรื่องของเทคนิคนะครับและโฟกัสจุดราคาในการเข้านะครับตามหน้างานเลย เพราะว่าสิ่งที่เทรดเดอร์จำเป็นจะต้องมีคือการเท่าทันต่อสถานการณ์นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ